คือไปตลอดตลอด มันไปสั่งมันก็ยึดสั่ง มันก็บ่ให้กัน
อืมเพิ่นก็บ่ให้เลข
แม่น คันสั่งมันสิมาตัวเบิ่งดูแลตัว
หมุนเอาเวลาเรา อันนี้เราก็หมุน
เออ
หมุนได้ไม่แพ้ตัวนี้
ไปไปท้ายหม้องท้ายถ้ำกระเบื้องเปิดหัวข้อนี่เด้ออ่าไอ้อิหยังเราก็อยู่หั่นล่ะ อืม
ครับเสียงที่ผ่านมาก็คือเสียงของ ปู่กระเบื้องแตกนะครับเนาะ ปู่กระเบื้องแตก นะครับ นี่ครับพื้นที่วัดของเพิ่นนะครับเนาะ เอาเป็นพื้นที่ที่อยู่ติด ใช่ ห้วยใช่คลองนะครับ วัดปู่กระเบื้องแตกนะครับ เอามาเข้าไปเบื้องทางด้านในศาลากันนะครับ ซึ่ง หลวงปู่เพิ่นก็ได้เขียนตัวเลขแนวทางไว้ให้แล้วเนาะครับเนาะ ตัวเลขแนวทางก็คือได้มาแล้วนะครับ แต่ว่าหลวงปู่เพิ่น ก็อยากให้ไทยทำอยู่ใน พื้นที่ก่อสร้างของเพิ่นนะครับเนาะ ส่วนทางด้านนี้หลวงปู่เพิ่นก็จะเฮ็ดห้องน้ำแล้วครับเด้อทางด้านนี้เป็นห้องน้ำนะครับ เอาจากเบื้อง งานก่อสร้างของหลวงปู่ทางด้านห้องน้ำแล้วก็ มาเข้าไปเบิ่งทางด้านในศาลากันเนาะครับเนาะ ดูสาเหตุที่ฉายาปู่กระเบื้องแตกนี่คือเอากระเบื้องแตกมาเฮ็ดพื้น
ใช่ เอ่อกระเบื้องแตกเป็นเศษเล็กๆมาต่อ
แม่นบ่ โอ
เราก็ไปบริจาค้มาผู้ใดเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานจังซี่นะมันเหลือกระเบื้องแตกๆเราว่าอย่าเอาถีมเอามาให้เราปูวัดเนี่ยเราก็อยากแล้วอยากทวงสินะ
ครับ อ๋อถึงได้
เราก็เลยเอามาปฏิปต่อมีฝีมือเรานี่แล้วเราเป็นเป็นช่าง
ครับ
อืม
เอา กระเบื้องนี่มาจากหลายชนิดตัวนี่
มาจากหลายชนิด
<laughs> หลายลวดหลายลายตัวนี่
อืม จักใดนับตี้จักอีหยังแล้วมาปนเปกันอยู่นี่เบิด
อืม <laughs> โอ้ถึงได้ฉายาแบบนี้
อืม
ว่าอยู่เอ้าปู่จังไดคือได้ฉายากระเบื้องแตกวะ
อืม
ที่ไหนได้เอากระเบื้องแตกมาทำพื้นศาลานะครับเนาะ ซึ่งหลวงปู่เพิ่นก็อยากแล้วอยากทั่วพื้นศาลานะครับหลวงปู่เพิ่นจึงได้ ขอเศษจากชาวบ้านนะครับ มาปฏิติประต่อกันนี่แหละครับ มาเบิ่งตัวอย่างครับ เล็กๆน้อยๆปู่ก็มาปฏิติประต่อกันจนเป็นพื้นศาลาเด้อครับเด้อ แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้แล้วทั่วรัวดีนะครับเนาะยังขาดอยู่ทางด้านนั้นก็ยังขาดหลายนะครับ ซึ่งพื้นกระเบื้อง หากท่านใด ที่อยากร่วมบริจาคก็เรียนเชิญนะครับเด้อ เรียนเชิญ บริจาค จตุปัจจัยเพื่อ ซื้อกระเบื้องนะครับ หรือว่าเป็นปูนเป็นทรายนะครับเนาะมาปลูก พื้นศาลานะครับทางด้านพื้นศาลายังบ่แล้วนะครับ โอ้ยนี่ครับ เบิ่งแล้วครับ เอฟ ซี ครับ สาเหตุที่เพิ่นฮ้องฉายาหลวงปู่กระเบื้องแตกนี่ครับกระเบื้องแตกๆ กระเบื้องแตกกระเบื้องเศษทั้งนั้นนะครับเนาะหลวงปู่เพิ่นเอามาปฏิปต่อกัน ก็ได้ไป ในส่วนหนึ่งนะครับเนาะแต่ว่าก็ยังเหลืออยู่อีกหลายนะครับยังบ่ทันได้เพียงพอ แต่ยังรอจตุปัจจัยจากญาติพี่น้องนะครับผู้มีจิตศรัทธาหรือว่าผู้มีโชคมีลาภนะครับ ซึ่งในงวดนี้หลวงปู่เพิ่นก็จะให้ตัวเลขแนวทางไปพินิจพิจารณานะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ ปู่เพิ่นจะให้ ตัวเลขแนวทางไปพินิจพิจารณาเบิ่งว่า จะออกในงวดประจำวันที่ หนึ่งตุลาคมหกสี่นี่บ่นะครับ หรือว่าท่านใดที่อยาก ร่วมบริจาคมีจิตใจใส่ศรัทธาแม่นว่าบ่ถืก ฉลากกินแบ่งรัฐบาล อยากร่วมเฮ็ดร่วมสร้างก็เรียนเชิญได้นะครับ เอาอยู่เสร็จแล้วเนาะบัตรนี่หมายเลขบัญชีอยู่ทางใดเนาะบัตรโอ้พูดบอก เอามาไปเบิ่งหมายเลขบัญชีของ หลวงปู่กระเบื้องแตกกันนะครับ
อันนี้เป็นเบอร์ของบุญพาโชค
อ๋อ นี่แหละครับเป็น
หมายเลขบัญชี
หมายเลขบัญชีของหลวงปู่กระเบื้องแตกนะครับ
ค่ะนี่ก็เป็นหมายเลขบัญชีของทางวัดปู่กระเบื้องแตกเนาะค่ะ เอฟ ซี ท่านใดอยากร่วมทำบุญก็
ธกส
ติดต่อมาได้เลยค่ะ เบอร์โทรเอฟก็ได้ลงไปแล้วค่ะ อยู่ใน คลิปมันละจ้า
นี่แหละครับกระเบื้องทางด้านนี้ก็มีผู้มี จิตใจศรัทธาร่วมบริจาคมานะครับซึ่งหลวงปู่เพิ่นก็ได้ปูมาแล้ว ในส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่ายังเหลืออีกหลายนะครับทางด้านนี้ ทางด้านนี้ยังไม่มีเลยนะครับยังขาด นะครับก็รอ จตุปัจจัยจากพี่ๆน้องๆที่อยากร่วมบริจาคมานะครับ ก็ เป็นวัดป่านะครับ โอ้เนาะปู่กับฝีมือไป เรามาสะสมกันจน เป็นพื้นจนได้นะครับแต่งใส่ปูมาแต่งใส่เอานะครับ เศษเล็กเศษน้อย ปูมีฝีมือทางด้านปูกระเบื้องนะครับก็เลยมาไปติดต่อใส่ ยังขาดหลายนะครับยังขาดหลายในส่วนพื้นนะครับทางด้านนี้ก็ขาด ยังบ่ทันได้มีนะครับ นะครับ ขาด นะครับ ส่วนทางด้านนี้ก็เป็น องค์พระประธานในศาลานะครับ ก็มากับ ขอพรจาก พระประธาน อยู่ในศาลานะครับเนาะ กราบพระประธานน้ำกันนะครับ รังสมาสุปโทภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ มาตาปิตุคุณังอหังวันทามิ ครูประชาจริยคุณังอหังวันทามิ ไตรสรณสิกขาปทังปูเชมิสาธุ ก็ให้ ช่องทองใสพารวยและก็ เอฟ ซี ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับ ให้มีโชคมีลาภกันในงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้ เพื่อจะได้มารวมทำบุญกับ ทาง วัดป่าของปู่กระเบื้องแตกนะครับ นี่ครับทางด้านรอบนอก ของวัดก็เป็นสวนยางรอบนะครับ สวนยาง เป็นป่าธรรมชาตินะครับทางด้านนั้นก็เป็น กุฏิ แล้วก็ห้องสุขาพระส่วนทางด้านนั้นก็เป็น ลำห้วยลำคลองนะครับ ซึ่งหลวงปู่เพิ่นก็ว่า มีผู้ขึ้นมาบอกเพิ่นก็น่าจะเป็นเพิ่นขึ้นมาจากลำห้วยลำคลองมาบอกกับบ่แน่นะครับเนาะ ในส่วนนี้ก็ดี เอานี่แหละครับ <coughs> ส่วนตัวเลขแนวทางที่หลวงปู่เพิ่น ให้ไปพินิจพิจารณานะครับเนาะก็ศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดสองตัวนี้ ปู่เพิ่นว่าน่าจะเป็นล่างสองตัวของฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมหกสี่นะครับ ส่วนสามตัวนั่น ก็ พินิจพิจารณาเอาเด้อครับเด้อหลวงปู่เพิ่นก็ออกว่าหางใดก็หางหนึ่งนะครับ ศาลาเพิ่นก็ ไงพอได้อยู่เนาะครับเนาะแต่ว่าพื้นยังพันแล้วนะครับปูพื้นกระเบื้องยังพันแล้ว ส่วนทางนั้นหลังคาเพิ่นก็มุงแล้วนะครับเนาะแต่ว่ายังบ่ได้ตีฝ้านะครับ แต่ว่ามุงแล้ว แต่ว่าพื้นยังบ่พอนะครับเนาะยังขาด ขาดปูนขาดทรายขาดกระเบื้องนะครับ หรือว่าขาดทุนทรัพย์ในการจ้างช่าง มาซอย หลวงปู่นะครับเนาะ เอาจังไดกะ หากท่านใด อยากร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกะ เรียนเชิญเลยนะครับเด้อ นะครับ ซึ่งทางช่องบ่ได้เรี่ยไรนะครับเด้อสุดแท้แต่พี่แต่น้องแต่ญาติธรรมของหลวงปู่ หรือว่า เอฟ ซี ท่านใดอยากจะร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกะ เรียนเชิญได้นะครับ ตามกำลังศรัทธา นะครับ เอามาสรุปกันนะครับสรุปกัน ปู่กระเบื้องแตกนะครับมัน งวดประจำวันที่หนึ่ง เดือนตุลาคมหกสี่นี่นะครับ เก้าสองศูนย์เจ็ดสี่สอง แปดศูนย์สอง เป็นสามหางนะครับเด้อ สามตัวเป็นสามหางนะครับ ซึ่งหลวงปู่เพิ่นก็ว่าบ่ออกหางได้ก็ต้องออกหางหนึงจนได้นะครับแต่ว่าก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเด้อ มักชอบก็ค่อยจัดถ้าบ่ชอบก็ผ่านนะครับ ส่วน สองตัว ล่างหรือว่าสองตัวท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่ง ตุลาคมหกสี่ปู่เพิ่นก็มักศูนย์หนึ่งนะครับ หรือถ้าว่าศูนย์หนึ่งบ่มาจะมาศูนย์เจ็ดเลยปู่เพิ่นว่าแบบนี้นะครับเนาะ เอาพินิจพิจารณาเบิ่งกันเอาครับมักชอบก็จัดนะครับ ถ้าขัดกระพานนะครับถ้าชอบก็จัดไว้หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับ เพื่อถูกเพื่อได้ก็เพื่อจากมา มีน้ำจิตน้ำใจอยากมาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกับหลวงปู่ก็เรียนเชิญได้นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็คงจะขอยุติการถ่ายทำไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเนาะเอาก็รอติดตามไปเด้อครับเด้อในคลิปต่อไปซึ่งแอดจะได้ กลับไปทั้งอำเภอเพนนะครับไปอีกหลายวัดหลายว่านับกันนะครับที่เพิ่นเคยให้ถูกให้ได้นะครับ เป็นต้นว่า ปู หรือว่าพระอาจารย์ วัดป่าดงดับจิตนะครับซึ่งในงวดที่ผ่านมา พระอาจารย์เพิ่นก็ให้ถูกนะครับ เพิ่นก็ได้โทรมาหาแอดให้แอดเข้าไปในช่วงบ่ายหรือว่าช่วง แรงๆจักหน่อยนะครับเนาะบัดนี้ก็จะได้กลับขึ้นจากทางไปทางนั้นนะครับซึ่งตอนนี้อยู่ใน เขตพื้นที่จังหวัดหนองคายเนาะครับเนาะพื้นที่จังหวัดหนองคาย อยู่นะครับจะได้กลับขึ้นไปทางด้านนั้นอีกนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ ขอยุติการถ่ายทำไว้เพียงแค่นี้ก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีมีโชคมีโชคมีลาภกัน ทุกท่านสวัสดีครับ